และสวัสดีนะครับ สายสี่ไฮโลไฮเทคนะครับ วันนี้จะเปิดเลื่อนนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คนเล่นที่ชอบแทงต้องมีไว้ติดตัวนะครับพกพกหลอดหนึ่งสามารถกินได้เป็นแสนเป็นล้านนะครับ ดูนะครับ จะมารีวิวให้ดูครับ น้ำยาฝืดลื่นครับมาตั้งเขย่าจะรีวิวให้ดูนะครับ รีวิวแบบสดๆนะครับ ตั้งเล่นกันแบบสดๆนะครับอ่ามืออาชีพ รีวิวครับ อ่านะครับ ดูนะครับ เปิดนี้จะเทจะเทดูครับอ่าจะเทดูครับอ่าปึ๊บอ่าเทนะครับ เทนะครับอ้าวอย่างนี้นี่ดังป๊อกเงี้ยอย่างนี้โต๊ดโต๊ดหกห้าหกสูงกักหกห้าโต๊ดพลักหกสูงนะครับ สักตัวละห้าหมื่นครับ ก่อนครับอ้าวหกสี่สามครับอ้าวเขย่าอีกทีครับ อ่า ดูอีกทีนะครับ ดูอีกทีนะครับมาครับโอ้อย่างนี้ถ้าถ้ามันไหลอย่างนี้นะครับไม่กักกักห้าต่ำทดผ่าปากต่ำสามต่ำเอี่ยวครับ ดูนะครับ อ่านะครับห้าต่ำมาครับเอาอีกทีนะครับ อีกทีนะครับเอาอีกทีหนึ่งครับ อีกทีหนึ่งครับ อ่า อ่า ดูนะครับ ดูนะครับอ้าวอย่างนี้ตก ถ้ามันตก ถ้ามันตกอย่างนี้นะครับ ฟังนะครับ อ่า มันตกช้านะครับ อ่า มันตกช้าอย่างนี้เราก็ต้องหกนะครับ เนี่ยมีหกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์กักหกห้าโต๊ดหกสูงนะครับ เต็งเต็งหกโต๊ดหกสูงพลักหกสูงนะครับ เปิดนะครับ เปิดดูนะครับ โอ้โหหกห้าหกสูงนะครับ นี่ นี่ดูดูนะครับนี่นะครับ ถ้ามันเป็นต่ำมันก็จะถ้ามันไม่ไม่มีหกมันก็จะไหลอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ไม่มีหกสมมติว่าหกมานะครับ ถ้าหกมานะครับหกมามันก็จะไม่ไหลนะครับ มันจะไหลตก ไหลอยู่ครับ แต่ตกแต่ตกช้าครับนะครับ มันเนินมากครับ ตกช้าครับ ตกช้าเลยครับนี่ครับเนี่ยถ้าถ้ามีหกมันจะไม่ไหลนะครับ มันไหลจะตกช้านะครับ ถ้าไม่มีหกมันก็ไหลอย่างนี้นะครับปื๊ดเลยครับนี่ครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สายสี่ไฮโลไฮเทคนะครับ น้ำยาฝืดลื่นครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นโควิดนะครับ ซื้อสองแถมหนึ่งครับ ทักเข้ามานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก สี่ แปด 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 ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก สี่ แปด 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 นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สวัสดีครับ